Kusee teenian
สนับสนุนโดยน้ำดื่มสิงห์ มาแล้วค่ะ เปลี่ยนโหมดเปลี่ยนอารมณ์กันมาแบบ adventure กันบ้างดีกว่า กับ UTV ของพี่พีททองเจือ ที่กำลังเป็นที่น่าสนใจมากเลยทีเดียวเชียวล่ะค่ะ ไปดูกันดีกว่าค่ะ ว่าเจ้ารถ UTV คันนี้มันมีความเจ๋งในตัวอย่างไรบ้าง
โอ้โหพี่นี่แค่ลองขับมาก็มันแล้วอ่ะ
ค่ะสุดยอดมากอ่ะดินกระจุยกระจายแบบ
เออ
คือรถมันหลักๆแล้วเนี่ยช่วงล่างมันเป็นอิสระสี่ล้อ
ว่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยสังเกตว่าหลุมเนี่ยเราเห็นแต่เวลาผ่านเราจะไม่รู้สึกขับเยอะมากๆเนี่ยอาจจะเมื่อย
ครับ ครับ ครับ
แต่อันเนี้ยวิ่งทางที่แบบเป็น
เรารู้สึกว่ามันเจอหลุมเจออะไรมันไปเลยมันผ่านไปเลยมันนุ่มไปเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ
นิ่มมาก
เออถามพี่นิดนึงแล้วมาเริ่มทำธุรกิจการขายรถ
เจ๋งมาก
Polaris นี่ได้ไงฮะ
คือ 3 ปีที่แล้วเนี่ยผมถูกเชิญจาก
ครับ
Polaris เนี่ยให้ไปแข่ง แล้วไปขับอยู่ 2 วัน ประเด็นที่เจอคือรถขับมัน
อ่า
2 รถมันไม่พัง ก็เลยกลับมาเมืองไทยแล้วก็ดูแบบ เออ segment นี้ในตลาดมันยังไม่โต
ครับ
ค่ะ
แล้วสักวันหนึ่งคงต้องมีคนทำก็คิดว่าถ้าเราชอบเราทำสิ่งที่เราชอบดีกว่า
อ่า
ก็เลยเลือกแล้ว
อ่า
อ่า
ก็เริ่มเอาเข้ามาทำตลาด เอามาทำทีมแข่งทำอะไรต่างๆ ก็เริ่มทำดูก็พอใช้ได้
อ่า เริ่มทำ คือรถพวกนี้เดี๋ยวนี้เขามีการจัดการแข่งขันอยู่แล้วใช่ไหมพี่
ใช่ครับใช่ครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยรถออฟโรดเนี่ยมันไม่มีรถ Polaris แข่งอยู่ในเมืองไทยอย่างเป็น
ครับ
ค่ะ
ทางการ
ครับ
รถที่เป็นรถออฟโรดที่แข่งอยู่ปัจจุบันเนี่ยมันจะชื่อเรียกกันว่ารถการ์ตูนเคยได้ยินไหมครับ
ที่เขาโมกันมาเองใช่ไหมพี่
ใช่มันก็แล้วก็เป็น roll bar นั่นแหละนั่นแหละ
โมกันมาเอง buggy roll bar
อ๋อ
นั่นแหละเป๊ะ
buggy
ทำเองเลยมันไม่ใช่
เลย
ทำเองไทยแล้วก็เป็นตีโป่งมาใส่เครื่องเสียงดัง
ยี่ห้อของมันอ๋อ ทำเองอ๋อ
แต่ประเด็นของ
เออ
โอเค
เขาเนี่ยเจ๋งตรงที่เครื่องเขาเนี่ยเป็นเครื่อง 2,000 ซีซี up
ครับ
โอ้เครื่องใหญ่
แรงม้าเขาเนี่ยทำได้ถึง 400-500 ตัว
อืม
ก็คือแบบวิ่งกันปู๊ดเลยอ่ะเออ
แรงมากแต่ของเราเนี่ยมีแค่100แรงม้า
ค่ะ
ครับ
แต่รถมันถูกออกแบบมา เฉพาะสิ่งเพื่อสิ่งนี้
ครับ
มันไม่ได้สร้างหรือคิดกันเองเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ความสมบูรณ์แบบของตัวรถเนี่ยมันมีมากกว่า เราก็เลยเอารถไปแข่งสู้กับเขาสู้กับรถการ์ตูน
เราสู้ได้ด้วย
ครับ
ก็การ์ตูนเนี่ยเขาแข่งกันมาประมาณ 9 ปีแล้วเราเอา
ครับ
ค่ะ
ไปก็ปีนี้กำลังจะได้เป็นแชมป์ในรุ่น A กับ B ทั้งสองรุ่นเลยใช่
อ๋อ
อ๋อ
ก็คิดว่าพอใช้ได้
แสดงว่าต่างชาติเนี่ยเขาทำ
คือมันไม่ได้
Research and Development ของรถของสมรรถนะของช่วงล่างมาแล้วแ
อืมค่ะ
ใช่ใช่
ต่ว่าของเราเนี่ยก็คือเรื่องไทยประดิษฐ์อ่ะก็คือคิดกันว่ามันต้องเป็นแบบนี้แบบนี้เนี่ยแต่คือเขาก็ทำกันมา9ปีก็ถือว่าเขามีประสบการณ์พอสมควรแล้วมันลุยได้จริงๆไหมพี่ลงน้ำลุยได้ไหม
อ่า ใช่ ใช่ ไม่เรียกว่าลุย
เออ
ดำน้ำ
ดำน้ำต้องใส่ไหน
คราวเนี้ยตอนแข่งเนี่ยที่มาแข่งครั้งแรกเนี่ยพี่ๆก็ไม่รู้เหมือนกันว่ารถวิ่งได้แค่ไหนแต่ไปถึงแล้วก็ต้องแข่งปรากฏว่า
ครับ ครับ
ค่ะ
ช็อตสุดท้ายที่แข่งอยู่เนี่ยที่เจอเนี่ยคือขับอยู่ตรงนี้
อ่ะ
แล้วน้ำอยู่ตรงนี้แล้วไฟเนี่ยหน้าปัดอยู่ใต้น้ำ
โห
พายอยู่ใต้น้ำ
ครับน้ำอยู่ตรงนี้ครับ
เจ๋งมาก
แล้วอย่างนี้แล้วผมก็ขับแบบบุ้ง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 
เออ
ก็คือเครื่องกันน้ำอะพูดง่ายๆคือลงไปได้เลยเต็มที่อย่างนี้
แล้วมัน คือเขาซีลมาอย่างดีเลยซีลมาอย่างดีได้
แต่คือจริงๆแล้วผมว่ามันเป็น
ใช่ไหมคะ
เอาหนึ่งคือเอาไว้ใช้ในการแข่งขันสองคือว่าถ้าเผื่อคนที่มีบ้านอยู่ต่างจังหวัดมีลักษณะภูมิประเทศแบบเนี้ย
อืม
อืม
อ้าว
และเป็นคนที่ชอบในการผจญภัยอยากจะไปเสาะ
โ
ค่ะ
แสวงหาทางใหม่ๆแล้วก็
ห
ก็เข้าคุณลิ้เลยนะคะ
ผมว่ารถอันเนี้ยมันเหมาะที่สุดละ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่า
มันเหมาะจริงๆแล้ว
แล้วทางที่โหดที่สุดนะคะ
ทางแข่งเนี่ยแบบว่าเขาห้ามซ้อมแต่ไปเดินดูได้เพราะไปเขาเรียกว่า
อ่า
SS
Walk
ฮะ
ทั้งหมดเนี่ยมี Special Stage SS ทั้งหมด 12 Special Stage
ฮะ
แล้วเราไม่ผมไม่เคยขับไปยืนครั้งแรกปึ้งเนี่ย ผมมองขึ้นไปอ่ะคือยืนตรงนี้นะเงยหน้าขึ้นไปอย่างเงี้ย
อย่างนี้เลยเหรอคะ
ครับความองศาเนี่ยประมาณเกือบ80องศา
ฮะ
ความสูงประมาณตึก2ชั้นก็คือขึ้นอย่างนี้เลย
เฮ้ยก็ ค่ะ
เหรอ
ใช่แล้วมันขึ้นได้
ก็อย่างเงี้ยนะคะเนี่ย
ใช่ใช่คันนี้เลยตอนที่ใช้แข่ง
ก็เกาะ
ไต่ขึ้นไปเลยเหรอพี่
ไต่ขึ้นไปเลยครับขึ้นไปเลย
นี่คือโหดเรียกว่าโหดที่สุดแล้วไหมคะทาง
โหแล้วก็มัน มีเยอะกว่านั้นอีกเยอะครับยิ่งขับก็ยิ่งแบบว่ามั่นใจในตัวรถมากขึ้นเรื่อย
เอาละขอลองสมรรถนะ
อืม เออ
ๆได้คราวนี้อันนี้
มันจริงๆแล้วกันพี่ว่ายังไง
พูดมาเยอะละ
ตรงเนี้ยเป็นที่ที่ผมใช้ซ้อม
ครับ
ค่ะ
ปัจจุบันนะครับมันจะมี2 section คือตรงเนี้ยที่เรายืนอยู่เนี่ยอันตรงนี้จะเรียกว่าเป็น
ค่ะ
short track course ก็คือเป็นคอร์สที่วิ่งเหมือน
ครับ
คล้ายๆ circuit จากตรงนี้ปุ๊บเนี่ยผมจะพาไปตรงเนี้ยข้างหลังเนี่ย
ครับ
ใกล้ๆมากๆตรงนั้นน่ะจะเป็นออฟโรด
ครับ
จะสั้นมากจะวิ่งแค่ประมาณนาทีสองนาทีแต่มันเป็นทางลงแบบอย่างนี้แล้ว
โอ้
โอเค
ขึ้นแบบนี้คือจะดูเลยว่า
โอเค
สมรรถนะรถมันแบบเทพจริงๆแล้วไม่ต้องขับเร็วขับช้าๆช้าๆก็เสียวได้
โอเค ครับดูสมรรถนะก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมา
คือไม่
ใช่แล้วเรามาขับตรงนี้กันใช่
ดูว่าอัดกับเร็วอย่างนี้ยังไง
อ่ะ
ถ้างั้น
ไปลอง
โอเค
เดี๋ยวไปกัน
ดูครับพี่
ไปตื่นเต้นอ่ะ
เลยดีกว่า
ไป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 
เอาเลย
สุดยอดพี่
<laughs> เป็นไง
ผมว่าสมรรถนะมันเหลือเชื่อ
อยากไปตรงไหนก็ไปเลยฮะ
อยากไปตรงไหนก็ไปใช่ปีนได้หมด
เออ
จริงๆแล้วพอมีปุ๊บชีวิตจะเปลี่ยนเพราะว่าเราจะไม่อยู่ในพื้นที่เดิมๆแล้ว
ครับ ครับ
เราโดยเฉพาะถ้าเป็นผู้ชายแบบซนๆนะ
อ่า
ครับ
จะต้องหาที่วิ่งที่
ไป
เออ
ไป
ปีนไป
สิ่งที่เรากลัวที่สุดคืออะไรพี่หินเหรอพี่หรือที่มันจะขวางทาง
จริงๆในเรื่องของความยาวของตัวรถสี่ที่นั่งเนี่ยมันมีเรื่องเดียวที่เขาเรียกว่า
ครับ
overhang overhang คือความยาว
ครับ ครับ
ของเวลาจะปีนเนี่ยถ้าตรงหัวเนินที่มันแหลมๆเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ถ้าเราสปีด15ไปเนี่ยท้องมันอาจจะแขวน
มันจะติดใช่ไหมคะ
ก็คือไปติดอยู่บนนั้นอะแฮ
คือมันก็จะลงมาไม่
คราวนี้
งอยู่อย่างเงี้ย
ได้อืม
ไม่ใช่ว่าไม่ไปไม่ได้แต่ว่าเราต้องหาองศา
ครับ
ขึ้นเหมือนเวลารถเตี้ยๆเราต้องเอียง
ครับ
อืม
ขึ้นอะไรทำนองนี้
ไปไหนก็ได้เลย
เอาล่ะเมื่อกี้เห็นสมรรถนะในการลุย
ค่ะ
terrain แบบแปลกๆแล้วเดี๋ยวเราไปลองดูสมรรถนะในการขับใน track อย่างที่พี่บอกดีกว่า
ใช่ใช่ อยากให้น้องสองคนลองขับมากๆเลย
ไปครับไปครับ
อยากขับมากๆเลยค่ะปาพร้อม
มา
ถ้าจะมันและเละกันแบบนี้ เดียนว่าปล่อยให้พวกเขาลุยกันแบบสุดขีดไปก่อนดีกว่า แล้วช่วงหน้าค่อยเปลี่ยนเสื้อผ้าหน้าผมมานั่งคุยกันใหม่ที่บ้านของพี่พีทดีกว่าค่ะ